สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาต่อ อี พี สองกัน ความคืบหน้าเออตีไว้กี่เปอร์เซ็นต์ดีอะหกสิบป่ะหกสิบอ่ะสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพราะมันยังเหลือปิดรูนะครับเนี่ยเห็นไหมรู ทั้งหมดหกช่องนะครับไม่รู้ว่าแผ่นเหล็กผมจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ ทาสีทาสีไม่ไม่ไม่ยากนะผม ก็จากที่ผมเคยทดลองใช้มารู้สึก ใช้สีน้ำมันแล้ว ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่อาจจะใช้เป็นสีกระป๋อง หรือไม่ก็สีน้ำทานะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ก็เหล็กที่ใช้นะครับสเปคเหล็ก ก็จะเป็น สองคูณสองนิ้วนะ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนจอนะครับเมตรสี่สิบตรงนี้จะเป็นวางจอนะ ใช่ไหมเมตรสี่สิบเออตรงนี้เมตรสี่สิบ ก็อาจจะมีเลยไปตรงนั้นประมาณสามสิบเซนนะครับแล้วก็วางเคสตรงนู้นตรงนั้นก็จะเป็นชั้นวางเครื่องปริ้นแล้วก็ลำโพง นี่เดี๋ยวผมลองลองนั่งให้ดูนะว่ามันหักไหม นี่นะครับ ก็ตัวผมเองหนักอยู่เจ็ดสิบสองโลนะครับ ค่อนข้าง แข็งแข็งมากนะครับผม จริงๆมันใช้ได้สองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็จะโล่งๆหน่อย ก็จะมีรั้วกั้นแค่ตรงนี้ แต่ผมอาจจะใช้ตรงนี้นะเพราะว่าเคส ตรงนั้นมันจะเป็นทางเดินออกประตูบ้านนะครับก็อาจจะไม่ไม่ไม่ใส่เสา ก็อาจจะเอาอาจจะใช้ด้านนี้นะครับเพราะว่า ยังไงก็ ระยะเมตรสี่สิบผมมองว่ามัน ผมสามารถเลื่อนได้อะเพราะว่าผมใช้สามจออยู่ไง ก็เหลือเฟือนะสำหรับสำหรับตัวผมเองนะ นะครับ เผื่อใครอยากทำนะครับแบบโต๊ะ